สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม แพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้เองนะครับเนี่ยสดๆร้อนๆเลยครับเนี่ยวันนี้เองนะครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านก็มีการสึกหรออยู่พอสมควรครับดูดีนะครับนี่ครับ สงสัยน้ำหนักลดไปแล้วนะครับเนี่ยเท่าที่ผมดูนี่ครับแต่เครื่องชั่งน้ำหนักของผมนี่หายครับ มีมือดีที่ไหนมาเอาไปครับก็ไม่รู้ครับเนี่ย มือดีครับ เข้ามาในห้องผมตอนไหนก็ยังไม่รู้เลยครับหายไปแล้วครับหายังไงก็ไม่เจอครับท่าน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปตอนไหนครับผมไม่ได้ชั่งมานานแล้วนะครับท่านคู่มือของผมนะครับ คือ เครื่องชั่งน้ำหนักของเหรียญของผมเนี่ยครับท่าน ทุกพศจะเป็นเหมือนกันไม่ไม่เหมือนกันหมดนะครับท่านถ้าเหรียญไหนที่สึกหรอเยอะๆแล้วก็มันจะลดลงมาครับสักมิลสองมิลอะไรประมาณนั้นนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่าน เข้าใจตามนี้ด้วยนะครับท่าน ส่วนคู่มืออย่างอื่นอยู่ครบครับยกเว้นเครื่องชั่งน้ำหนักครับไม่เห็นครับ ไม่รู้หายไปไหนครับมีตัวเดียวซะด้วยครับเนี่ย ยังไม่มี ว่าจะหาซื้อใหม่อยู่ครับไม่ไหวแล้วครับท่านต้องขอโทษขอไปพี่เพื่อนน้องน้องท่านด้วยนะครับ เพราะมีการสึกหรออยู่นิดนึงนะครับท่านเรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และเหรียญที่ผ่านการใช้นั้น ตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ พูดไปพูดมาก็เก็บคอแล้วครับเนี่ย ใครๆก็บอกว่าผมดัดเสียงครับไม่ได้ดัดเสียงนะครับท่านมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เกิดครับคนเราจะดัดเสียงนะอย่าคิดว่าจะพูดนานได้เลยนะครับไม่เกิน สิบคำแล้วครับได้เรื่องเลยครับปวดคอทันทีเลยครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ยคิวปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่าน ส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่าน ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วไหมคมชัดเจ๋วมากครับท่านแต่เสียอย่างเดียวมีการสึกหรอนิดๆหน่อยๆนะครับท่านแต่ไม่ถึงกับมากมายอะไรเลยนะครับ ดูสิครับตามขอบวงด้านนอกเนี่ยรู้สึกว่าจะมีรอยบุบรอยบี้อยู่นะครับ มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ยอู้ ทั้งทั้งที่ บรมรูปพระองค์ท่าน มีการสึกหรอแต่ขอบเฟืองสลับเรียบกลับไม่มีการสึกหรอครับท่านดูสิครับรอยบุบรอยบี้นี่มีแน่นอนครับแต่น้อยมากนะครับท่านสำหรับเหรียญนี้ครับ ไม่มีการสึกหรอเลยนะครับนี่ครับสุดยอดจริงครับสำหรับขอบเฟืองสลับเรียบเหรียญนี้นะครับท่าน หายากกว่าการรับที่จะได้เหรียญสมบูรณ์แบบแบบนี้นะครับท่าน ไม่ธรรมดาเลยนะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับเนี่ยนี่ครับ เออชัดเจนแล้วครับเมื่อกี้มัวมัวอยู่ครับ นี่ครับ ประเทศไทยครับ อักษรบิวสามตัวที่กันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่านพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองครับท่าน สำหรับปีสองห้าสามสองนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่าน จำนวนการผลิตเยอะๆน่าดูครับสำหรับปีสองห้าสามสองนี้นะครับท่าน ส่วนตรงกลางนี่คือพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับก็มีการสึกหรออยู่พอพอสมควรครับสำหรับ วัดอรุณนี่ครับท่านดูสิครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับไล่มาด้านล่าง แถวท่าเรือนี่ครับท่านแถวท่าเรือตรงนี้นะครับ ตามลงไปนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาครับเนี่ยและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาท อาราบิกครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านเหรียญพอดิบพอดีครับท่าน หนึ่งร้อยล้านเหรียญพอดิบพอดีเลยนะครับ เยอะมากๆนะครับท่านหนึ่งร้อยล้านเหรียญเนี่ยไม่ธรรมดานะครับท่านเยอะพอสมควรนะครับ สุดยอดครับท่าน ผมนึกว่านี่น้อยที่ไหนได้หนึ่งร้อยล้านเหรียญเลยครับท่าน ในระดับยูซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับท่าน หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับทั้งทั้งที่หนึ่งร้อยเหรียญ จำนวนการผลิตหนึ่งร้อยเหรียญเนี่ย หนึ่งร้อยล้านเหรียญเนี่ย ทำไมในระดับ ยู ซี ถึงให้ราคาสูงครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่ไม่ธรรมดานะครับสูงเอาการเลยนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้แล้วครับตกอยู่ที่เหรียญละ สามสิบถึงสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ